อยากให้อาจารย์กรุณาฉายภาพความมั่นคงทางอาหารอาเซียนค่ะว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะและรวมไปถึงสถานการณ์โลกในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแปรปรวนเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรค่ะ
อืม
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมีเขาเรียกว่า The Economist นะครับก็ได้จัดอันดับนะเรื่องของความมั่นคงทางอาหารในหนึ่งร้อยสิบสามประเทศนะครับทั่วโลกถ้าเราขยับมาดูอาเซียนเนี่ยต้องบอกว่าโดยภาพรวมนะฮะสถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนักนะครับ
อืม
ฮะ
มีแค่สามประเทศนะครับจากสิบประเทศที่ได้รับการจัดอันดับยกเว้นบรูไนนะครับอยู่ท่อนบนก็คือติดท็อปห้าสิบนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับอยู่เขาเรียกว่าล่างตารางนะครับนะ
อืม
ถ้าเกิดเรามาลองดูโดยภาพรวมเนี่ยประเทศแรกเลยครับที่มีความมั่นคงทางอาหารเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับก็คือสิงคโปร์นะครับ
อืม
อืม
สิงคโปร์เนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดของโลก นะครับตามมาด้วยมาเลเซียนะครับอันดับสี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันดับสามครับคือเวียดนามนะครับอยู่อันดับที่สี่สิบหกนะครับอันดับสี่คืออินโดนีเซียครับนะฮะอยู่ที่อันดับหกสิบสามนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ยนะครับเราอยู่อันดับที่ห้านะครับนะอยู่อันดับที่หกสิบสี่นั่นเองนะอันดับเราถอยหลังนะครับอย่างปีหก
อืม
อ่า หกสามที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่อันดับที่ห้าสิบเอ็ดนะฮะแล้วเราก็ถอยหลังมาเป็นอันดับที่หกสิบสี่นั่นเองนะครับ
อืม
โอ้
ส่วนฟิลิปปินส์นะครับก็ตามมาเป็นอันดับหกนะครับอยู่อันดับที่หกสิบเจ็ดนะครับตามมาด้วยเมียนมานะครับเจ็ดสิบสองนะฮะกัมพูชาอันดับเจ็ดสิบแปดของโลกนะครับแล้วก็ลาวนะครับก็อยู่หลังท้ายตารางก็คืออยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับของโลกนั่นเองนะครับ
อืม
ค่ะ
นั่นคือเป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับให้ท่านทุกท่านได้เห็นครับว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยจะสู้ดีมากนะครับทีนี้ถ้าเกิดขยับมาที่คำถามของคุณรัชดินนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับที่เข้ามาเนี่ยจะกระทบยังไงบ้างนะครับแน่นอนครับว่ารอบนี้เนี่ยนะครับอาเซียนเนี่ยความมั่นคงทางอาหารน่าจะกระทบมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามาดูรูปแบบของการจัดอันดับนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาแบ่งนะครับไอ้ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยออกเป็นทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะไอ้ด้านความยั่งยืนแล้วก็การปรับตัวนะครับต่อการเปลี่ยนแปลงนะก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอาเซียนเนี่ยนะครับได้คะแนนน้อยสุดเลยฮะโดยเปรียบเทียบ
ฮะ
อืม
กับเขาเรียกว่าในบรรดาเขาเรียกว่าหลายๆด้านนะฮะมีด้านของการเข้าถึงอาหารนะครับความเพียงพอของอาหารนะครับแล้วก็คุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยนะเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยหนักสุดเลยนะครับหนัก
ฮะ
อืม
สุดในหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวความเปราะบางที่เกิดขึ้นจากอุณหภูมินะครับที่สูงขึ้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำครับขาดแคลนน้ำทางด้านการเกษตร
อืม
ทั้งในด้านคุณภาพนะครับแล้วก็ในด้านของปริมาณนั่นเองนะครับ
อืม
ขาดแคลนเม็ดเงินทุนฮะในการลงทุนเพื่อที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับนะนี่เป็นประเด็นที่อาเซียนขาดมากนะครับนะประเด็นเรื่องน้ำเนี่ยผมว่ามีความสำคัญมากเลยครับ
อืม
อืม ค่ะ
ดูแล้วแบบสถานการณ์แล้วก็สภาพของเรานี่มันถ้าเป็นคนป่วยก็ใกล้โคม่าเข้าไปทุกทีนะฮะอาจารย์แต่แต่นี้ว่าคำถามเนี่ยนะครับที่ประชาที่คุณผู้ฟังที่ฟังรายการของเราแล้วก็แบบถามกันมาอย่างกระหน่ำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือว่าทำไมอ่ะสิงคโปร์ที่เป็นประเทศที่แบบกระจิ้วเรียวนิดเดียวพื้นที่ก็น้อยนะครับแทบจะไม่ได้รู้เลยว่าเขาเนี่ยมีพื้นที่ในการเพาะปลูกอะไรเลยได้เลยแต่ทำไมก็ถึงได้มีความมั่นคงทางอาหารสูงสุดในอาเซียนครับอาจารย์
อืม
ครับจริงๆเรามาเจาะลึกกันนะฮะอันแรกก่อนเลยเริ่มจากนิยามสากลคำว่าความมั่นคงทางอาหารนะครับมันไม่ได้มีแค่มีพื้นที่มากพื้นที่น้อยในการผลิตอาหารนะครับ
ครับ
แต่ความมั่นคงทางอาหารเนี่ยนะครับมันขยายขอบเขตไปนอกจากปริมาณสินค้าที่ผลิตนะครับเขาดูในเรื่องของคุณภาพสินค้าที่ผลิตด้วยนะครับและนอกจากในเรื่องของความเพียงพอของอาหารนะครับเขายังคำนึงถึงในเรื่องของการเข้าถึงอาหารนะครับเรื่องของเสถียรภาพของอาหารนะครับแล้วก็การใช้ประโยชน์จากอาหารด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่ามันมีหลากหลายมิติมากๆเลยนะครับตรงส่วนนี้
อืม
อืม
ถ้าเป็นในมิติของเรื่องของการเข้าถึงอาหารนะครับก็ดูในเรื่องของราคาสินค้าเป็นยังไงบ้างนะครับอาหารแพงหรือไม่แพง
อืม
รายได้นะครับมีเงินซื้ออาหารหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้ามองในแง่ของการใช้ประโยชน์จากอาหารก็คือมีอาหารแล้วเนี่ย สารอาหารคุณได้ครบถ้วนไหมนะครับมีการสูญเสียและก็ขยะอาหารเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ถ้ามองในแง่ของเสถียรภาพของอาหารเนี่ยเขาดูในแง่ของความยั่งยืนเนาะเรามีความมั่นคงเนี่ยมันยั่งยืนหรือเปล่าเป็นต้นนะครับ
ฮะ อืม
ทีนี้กลับมาคำถามของคุณสุชาตินะครับแล้วก็ผู้ฟังหลายท่านเนี่ยทำไมสิงคโปร์นะเขาถึงได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งนะครับทั้งที่เขาไม่มีพื้นที่เลยเนี่ยนะครับ
ฮะ
ต้องบอกงี้ครับว่าในบรรดาสี่ด้านในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารที่จัดนะครับต้องบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับในเรื่องของการเข้าถึงอาหารแล้วก็ความเพียงพอของอาหาร
อืม
เชื่อไหมครับว่าเรื่องของการเข้าถึงอาหารนะครับสิงคโปร์เนี่ยได้คะแนนสูงเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
อืม
นะประเทศเล็กๆเนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ
ส่วนความเพียงพอของอาหารเนี่ยสิงคโปร์ได้คะแนนสูงเป็นอันดับสามของโลกฮะ นั่นคือพูดง่ายๆเขาได้คะแนนสูงพีคมากฮะในสองด้านนี้
โอ้โห
อืม
นะครับ
ฮะ
ในขณะที่ด้านของคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารเนี่ยเขาได้อันดับห้าสิบสี่ของโลกนะครับแล้วก็เรื่องด้านของความยั่งยืนนะครับแล้วก็การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาได้อันดับที่เก้าสิบสองเลยครับถอยหลังไปมากเลย
อืม
อ๋อ
พูดง่ายๆฮะเขาโดดเด่นสองด้านนะฮะหลักๆ
อืม
อืม
ทีนี้มาลองดูกันนะว่าไอ้ด้านของการเข้าถึงอาหารเนี่ยนะครับทำไมเขาโดดเด่นทำไมเขามีเขาเรียกว่าอันดับคะแนนนะครับสูงเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
อืม
อันแรกเลยคือเรื่องของรายได้ต่อหัวนะครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงมากการที่มีรายได้ต่อหัวสูงหมายความว่าเขาสามารถจะเอาเงินซื้ออาหารใช่ไหมฮะได้นะครับแล้วก็ประชากรครับมีเขาเรียกว่าจำนวนน้อยมากที่ต่ำกว่าเส้นความยากจน
อืม อืม
นะครับมีราคาอาหารที่เพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นน้อยครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนั่นคือเขารักษาราคาอาหารได้ดีคนมีรายได้ก็สามารถซื้ออาหารได้นะครับ
อืม
เขามีมาตรการภาษีครับเพื่อกีดกันสินค้านำเข้าน้อยมากนะครับมีโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยนะครับในการเข้าถึงอาหาร พูดง่ายๆฮะเขามีเขาเรียกว่าความพร้อมในหลายๆด้านนั่นเองนะครับ ถ้ามองในแง่ของความเพียงพอของอาหารเขาได้คะแนนสูงเป็นอันดับสามนะของโลกตามที่เรียนเมื่อสักครู่นี้
อืม
ครับ
ค่ะ
แม้จะมีพื้นที่ทางการเกษตรน้อยนะครับนะจริงๆแล้วมีปัจจัยหลายด้านนะครับที่ทำให้เขาได้คะแนนดีนะฮะอันแรกเลยคืองบประมาณวิจัยและพัฒนาทางด้านการเกษตรครับเขา
อืม
อืม
มีสูงมากเขาได้คะแนนเต็มร้อยเลยฮะข้อนี้นะครับ การมีเจตจำนงในการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการเกษตรนี่คือเป็นสิ่งที่สิงคโปร์ให้ความสำคัญมากคือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ
อืม
อืม
การเข้าถึงในเรื่องของข้อมูลตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของไอ้ตัว internet banking mobile banking
ค่ะ
นะครับการสูญเสียอาหารเขาก็น้อยนะครับแล้วก็ผลผลิตที่เขาผลิตได้นะครับมันมีความผันผวนที่น้อยนั่นเองนะครับ
อืม
สิงคโปร์ยังได้คะแนนที่สูงมากเรื่องของอะไรฮะโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานอาหารเราทราบกันดีใช่ไหมฮะสิงคโปร์เนี่ยถนนหนทาง
ค่ะ
ดี
รถไฟท่าเรือสนามบินนะฮะเขามีพร้อมแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยและท้ายสุดครับที่สำคัญมากเลยก็บอกว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำทางการเมืองมีคอร์รัปชันน้อยนะครับ
อะฮะ อืม อืม ค่ะ
อืม
มียุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงทางอาหารของประเทศ แล้วก็มีหน่วยงานหลักครับที่รับผิดชอบด้านความมั่นคงทางอาหารของประเทศนั่นคือสาเหตุที่ทำไมนะครับสิงคโปร์ก็ถึงมีเขาเรียกว่าอันดับที่สูงมากครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
หน่วยงานหลักของเขาที่ที่ดูแลเรื่องของอาหารเนี่ยครับความมั่นคงทางอาหารนะเขาเขาตั้งเป็นกระทรวงหรือเป็นอะไรอะครับอาจารย์
เออตรงนี้ผมไม่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับแต่คาดว่าน่าจะเป็นกระทรวงหรือเปล่าอันนี้ผม
อืม
ไม่ไม่
อืม
confirm นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับโอ้โห
ค่ะ เอ่อ ฟังแบบนี้แล้วทำให้ทราบเลยนะคะว่าความมั่นคงทางอาหารเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแต่เรื่องปริมาณอาหารการเพาะปลูกเพียงอย่างเดียวนะคะ
การเพาะปลูกเออ
แต่มันยังหมายถึงราคาว่าผู้คนเนี่ยสามารถซื้อหาอาหารมามากินได้หรือไม่นะคะ
ผม ซื้อได้ไหม
แล้วก็มีอาหารเหลือทิ้งมากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้
อืมมันมีปัจจัยอะไรอื่นๆเยอะแยะเลยฮะ
ใช่ค่ะ อาจารย์คะ ทีนี้สำหรับ เอ่อ ประเทศอื่นๆใน เอ่อ ในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะคะ มันจะมีทางออกอย่างไรบ้างคะอาจารย์เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมี มีความมั่นคงทางอาหาร ได้บ้างอะ เพราะว่าถ้ามองกันถึงเรื่องรายได้เนี่ยแน่นอนเลยว่าเราสู้สิงคโปร์ไม่ได้แน่ๆค่ะ
อืม
ใช่ครับจริงๆแล้วต้องพูดถึงอย่างนี้ฮะคือหลายๆประเทศเนาะอย่างที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะก็จะมีจุดด้อยนะครับที่แตกต่างกันที่ต้องปรับปรุงแต่โดยภาพรวมที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่ว่าเราจะต้องปรับปรุงทั้งอาเซียนเลยเนี่ยนะครับคือเรื่องของความเปราะบางนะครับ
ครับ
อืม
ต่อความมั่นคงทางอาหารนั่นคือเสถียรภาพเรื่องของความยั่งยืนนะครับเรื่องของ
อืม
อืม
ความสามารถในการปรับตัวต่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราได้คะแนนน้อยนะครับเพราะถ้าจะให้ปรับตัวอันแรกเลยผมว่าพุ่งประเด็นเลยครับไปที่ในเรื่องของการรับมือกับปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
จัดหาแหล่งทุนให้เพียงพอ
ค่ะ
นะครับเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อาเซียนจำเป็นต้องมีการลงทุนครับเพื่อพัฒนาสายพันธุ์พืชหรือปศุสัตว์ที่ทนร้อนทนแล้งทนโรครวนแล้วก็ล่าสุดใช่ไหมครับทนโรคเดือดด้วยนะครับ
ฮะ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่นะตามมานะจะต้องมีการลงทุนในเรื่องของระบบเตือนภัยล่วงหน้าครับที่แม่นยำนะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล
อืม
นะครับจำเป็นต้องมีการลงทุนในเรื่องของระบบบริหารจัดการน้ำนะเพราะจุดอ่อนของอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่คือน้ำเลยฮะ
น้ำอืม
อา
ทั้งด้านอุปสงค์อุปทานต้องลงทุน
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญมากครับอาเซียนเนี่ยหลายๆประเทศถูกจัดอันดับเรื่องของความเสี่ยงต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้น
อืม
นั่นก็หมายความว่าไงฮะโซ่ความเย็นนะครับเรื่องของการป้องกันอาหารสูญเสียนะครับเป็นสิ่งที่ก็จำเป็นเช่นกันนะครับตรง
ค่ะ
อืม
ส่วนนี้พูดง่ายๆต้องมองทั้งระบบอาหารที่เกิดขึ้น
คือ
ทีนี้มาลองดูด้านที่สองครับที่ผมว่าสำคัญแล้วก็เป็นอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเมื่อฟังข้อมูลขึ้นมาเรื่องของด้านคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยของอาหาร
ฮะ
อาเซียนก็ได้คะแนนน้อยนะครับในตรงส่วนนี้
อืม
สาเหตุที่ได้คะแนนน้อยอันแรกเลยครับเขาบอกว่าในอาเซียนโดยภาพรวมนะเป็นภูมิภาคที่มีสัดส่วนของน้ำตาลฮะ
อื
ในอาหาร
อืม
ม
ที่บริโภคมากเกินไปฮะ
ค่ะ
เราคิดชอบเราประเทศติดหวานกินหวาน
ติดหวานใช่
อืม
ครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าก่อให้เกิดโรคอ้วนใช่ไหมฮะน้ำตาลใน
อืม
ฮะ
เลือดสูงโรคเบาหวานต่างๆอันนี้คืออันอันแรกนะครับอันที่สองเขาบอกว่ามีสัดส่วนของการบริโภคอาหารที่ไม่ใช่แป้งน้อยมากเช่นผักใบเขียวนะผลไม้พวกโปรเกนนะครับโดยรวมเนี่ยเรายังบริโภคเป็นสัดส่วนที่น้อยมากนะครับสัดส่วนนี้ก็คือพูดง่ายๆในเชิงของคุณภาพแล้วก็สารอาหารที่ได้รับนะฮะ
อืม อ๋อ ฮะ
มีการบริโภคโปรตีนฮะที่คุณภาพดีเนี่ยน้อยฮะพวกปลาพวกเนื้อสัตว์พวกผลิตภัณฑ์นมไข่ต่างๆนานาตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของวิตามิน เอ ครับกับสังกะสีอันนี้เราก็ได้คะแนนน้อยมากนะครับในอาเซียนหลายๆประเทศเลย
ฮะ
นะฮะก็คือคนอาเซียนนะทานสังกะสีนะฮะหรือทานวิตามิน เอ เนี่ยได้คุณสารอาหารที่น้อยนะครับ
อืม
มัน
นะเช่นสังกะสี
ทำไมอะครับอาจารย์หรือว่าเราเรากินแต่อิหินปูนทราย ทำแล้วทำไมถึงกระสังกะสีเราคิดพวกวิตามินเอกับสังกะสีน้อยอะครับอาจารย์
กิน ครับจริงๆแล้วสังกะสีเนี่ยนะครับผมไปลอง search มาดูเนาะมันก็จะมีอยู่ในพวก
มัน มันก็นิส
เนื้อไก่ เนื้อหมูกุ้งปูหอย
ซิง
อืม
ห้า
นะหรือในผักก็จะมีพวกในผักขมนะในมันมีในมันฝรั่งด้วยนะฮะมะเขือเทศข้าวกล้องนะฮะ
อืม ค่ะ
พวกไอ้เมล็ดฝักฝักทองมะม่วงแอปเปิ้ลพวกนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆมันก็มีส่วนหนึ่งมาจากพวกผักผลไม้แล้วก็อาหารทะเลนะครับ
อือฮึ
อ๋อ
แล้วก็วิตามิน
ถูก
เอ เนี่ยก็คือพวกผักผลไม้อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
พวกไอสารพวกอะไรนะพวกฟักทองใช่ไหมครับตำลึง
ครับ
อืมอือฮึ
นะผักนะฮะข้าวโพดแครอทผักขม
อืม มันคือประเทศเราแต่อาอาจารย์เล่ามาเนี่ยบอกมาว่าคือของเหล่านี้คือสิ่งที่ปลูกขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นเองอย่างตำลึงเนี่ยบ้านผมเต็มเลยถอนเท่าไหร่มันก็ขึ้นแล้วทำไมคนประเทศเราถึงแบบ
นะครับผลไม้ก็จะมีพวก
ขาดอะไรสิ่งนี้ครับอาจารย์มันเป็นเรื่องของพฤติกรรมแล้วเปล่าฮะพฤติกรรมของเราไหม
ผมก็เข้าใจอย่างนั้นส่วนหนึ่งนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นปัญหาเรื่องการจัดเก็บข้อมูลหรือเปล่าเนาะว่าเวลาการสัมภาษณ์เวลาเขาเก็บตัวอย่างเพื่อไป
อืม
ทำการรวบรวมข้อมูลระดับโลกใช่ไหมครับเขามีการสอบถามรายละเอียดเรื่องพวกนี้หรือเปล่าหรือจริงแล้วอาจจะมีที่ว่าเราอ่ะมีอาหารอยู่นะครับแต่การเลือกกิน
ค่ะ
ของเราอาจจะ
อ๋อแต่เราอาจจะไม่ค่อยดี
ไม่ได้ไม่ได้เลือกบริโภคอย่างที่คุณสุชาติบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเรา
ค่ะค่ะ
ครับอา
มีนะครับแต่การบริโภคเราไม่ถึง
อาจารย์ครับคำถามสุด ครับอาจารย์ครับคำถามสุดท้ายเรามีเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับตัวเราเองเนี่ยในฐานะปัจเจกบุคคลเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราในการส่งเสริมให้สังคมของเราเนี่ยมีความมั่นคงทางอาหารมากขึ้นได้ยังไงครับอาจารย์ครับถ้าไม่จบนะอาจารย์ต้องมาต่ออีกสัปดาห์หน้านะครับ
นะ <laughs> ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าถ้าเกิดเรามาพูดถึงประเด็นใกล้ตัวเนาะเรื่องคุณภาพและความปลอดภัยของอาหารนะครับคนไทยเองหรือคนอาเซียนเองนะครับ
อืม
คงจะต้องลดการบริโภคน้ำตาลลงนะครับในการทานอาหารนะครับเพื่อให้มันลดโรคต่างๆลงได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับพยายามปรับพฤติกรรมการบริโภคนะครับหันมาบริโภคอาหารที่มีเขาเรียกว่าสารอาหารที่มากขึ้นผักใบเขียวนะครับผลไม้นะครับพวกเนื้อสัตว์เนื้อปลานะฮะพวกเขาเรียกโปรตีนที่มีคุณภาพสูงนะครับผมว่าเรื่องลักษณะของการบริโภคนะฮะต้องลดการบริโภคที่ได้ประโยชน์น้อยลงนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กับอีกการหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากนะครับคืออาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของเรื่องของการบริโภคนะครับแต่มันคือความเปราะบางในเรื่องของการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม
อา
อืม
นะครับในโลกที่ร้อนขึ้นเนี่ยผมมองนะว่าอย่างน้อยที่สุดปรับตัวเรื่องของอะไรฮะการรับมือกับอากาศนะอย่าให้เราเป็นโรคลมแดดนะหรือ
ค่ะ ค่ะ
heat stroke ใช่ไหม
อืม
อืม
ครับตรงส่วนนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถที่จะป้องกันได้
มัน
ค่ะ
อ่า
ก็คือสอง keyword สั้นๆก็คือลดหวานแล้วก็เตรียมรับมือ
กินอะไรที่มีเออกินอะไรที่มีคุณภาพ
ปรับตัวกับสภาพอากาศโลกที่เปลี่ยนแปลงนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับคุณวัชรินทร์ครับคุณสุชาติครับและผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับ